สี่สิบหก ให้นำกฎหมายใดมาใช้บังคับแก่การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาหรือข้าราชการพลเรือนสามัญ ในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยอนุโลมไปพลางก่อน ตอบในกรณีตามวรรคหนึ่งให้นำกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือน มาใช้บังคับแก่การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาหรือข้าราชการพลเรือนสามัญในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้แล้วแต่กรณี สี่สิบเจ็ด บรรดาบทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับประกาศ คำสั่งและมติคณะรัฐมนตรีใดที่อ้างถึงสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้ถือว่าอ้างถึงอะไร ตอบบรรดาบทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่ง และมติคณะรัฐมนตรีใด ที่อ้างถึงสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้ถือว่า อ้างถึงกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สี่สิบแปด บรรดาบทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่ง และมติคณะรัฐมนตรีใด ที่อ้างถึงเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้ถือว่า อ้างถึงใคร ตอบบรรดาบทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่ง และมติคณะรัฐมนตรีใด ที่อ้างถึงเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้ถือว่า อ้างถึงอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สี่สิบเก้า ให้ใครรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ตอบมาตรา สามสิบหก ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ห้าสิบ ใครคือผู้รับสนองพระบรมราชโองการตามพระราชบัญญัตินี้ ตอบผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี